คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดิน
เพื่อที่มาเยี่ยมนะครับผมมากับท่านผู้การนะครับนาวาเอกดร.นิรัตน์ กุฏาเรือนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการกองกิจการพลเรือนของกองเรือภาค3นะครับที่ภูเก็ต
ครับ
มาเยี่ยมพี่น้อง
ครับ
ด้วยเทศกาลงานบุญด้วยที่จะถึงก็คือช่วงนี้กำลังจะเข้าสู่โซนบุญหมายถึงว่ากำลังจะเข้าสู่โซนมาฆบูชานะครับก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องมาให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงสถานการณ์โควิดด้วยเป็นสองปัจจัยนะครับก็เลยมาเยี่ยมพี่น้องกำนันโชตินะครับชูสุวรรณนะครับเจ้าของพื้นที่นะครับพร้อมกับผู้กองริมนะครับ สารวัตรนะครับสารวัตรกองกำกับสืบนครก็มาเยี่ยมพี่น้องกันนะครับได้ร่วมบุญได้ให้กำลังใจนะครับในสถานการณ์แบบนี้วิกฤตแบบนี้ไม่มีอะไรมากไปกว่ากำลังใจนะครับ เพราะงั้นการให้กำลังใจนะครับแบบสงเคราะห์กับแบบนโยบายของรัฐจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่วันนี้เรามาสงเคราะห์มากับกำนันโชตินะครับมาเยี่ยมพี่น้องนะครับสวัสดีครับ บ้านเดี๋ยววะ สวัสดีครับ กินข้าวอะไรยังไงแต่เช้า
อืม
กินอะไร
กินแล้วนะครับเอาผู้กันเชิญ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 
ใช่ อ่ะ ลงเลยอ่ะลงด้วย
นะครับ อันนี้หน้ากากไม่ได้ใช้นะครับ
เยี่ยวเยี่ยวแต่ต้อง
เดี๋ยวเจียวเพื่อใครมามั่งนะครับ
เยี่ยวเยี่ยว
ไอ้นี้ตุ้งอย่าง
ที่ของที่เป็นข้าวสาร
มาให้กำลังใจเนี่ยมีข้าวซ่านมีปลาเค็มพวกนี้นะครับพอใช้กันในชีวิตประจำวันให้กำลังใจกันนะครับให้เราสู้กัน
อืม มาม่า
นะครับให้เราสู้กัน แล้วกี่ปีแล้วนี่เป็นตรงนี้
หลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
6-7 ปีเลย
หกเจ็ดปี
สมองที่ผมถามปะเนียนก็เทสสมองก็คือมันยังไบร
อ๋อ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวหาย เดี๋ยวก็หายครับ
ยังไบรยังไบร ลูกกี่คนนะครับ
สาม
3 คนนะ
อืม
แล้วถึงอยู่ปะเนียนในเวลาถึงวันวัวซาปะเนียได้ไปวัดมั้งไหมอะ
ไปไม่รอด
ไปไม่รอดเหรอเธอน่าจะชวนคุณแม่พาคุณตานะ
อืม
ไปเข้าพรรษาอย่างน้อยที่สุดรุ่นเข็นก็ได้รุ่นกันนะ
ทำบุญทำบุญทำบุญ
รถเข็นวีลแชร์อะไรเนี่ยทำให้สดชื่นนะ
อืม
เข้าพรรษานะได้ปบปลาปบไรดีมาแต่อยากไปมา
อยากไปแต่ว่าไปไม่รอด
<laughs> นี่นี่ชายนี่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 
เออ วีลแชร์วีลแชร์
นี่นี่ชายนี่ไปเลย
อืม
เข้าพรรษาหวดซ่า ตักบาตรกิจ เข้าทาน ลองคิดดูเลย พาคุณตาไป
อืม
นี่อาจารย์เสนอนะ ลองพาคุณตาบอกคุณแม่พาคุณตาไปอวดซ่านไปตักบาตรวันนี้ก็วันพระนะวันเนี้ยวันพระ
อืม
แล้วอาทิตย์หน้าก็จะเป็น อาสาฬหบูชาใช่ไหมพวงรัตน์ พาคุณตาไปให้เร็วๆนะอายุเท่าไหร่เลยครับนี้
อ้าวตอนปี
76เลย
อืมยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มอยู่
76 76ให้กำลังใจให้กำลังใจ
ครับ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 
ภาพปรากฏอยู่ในไมตรี
มาผมขออนุญาตนะครับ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 
ครับ ครับเป็นกำลังใจให้นะคุณตานะ
เราจะสู้แบบ
สู้
COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
วิกฤตการณ์โควิดทำยังไงไปเยี่ยมเยียนพี่น้องไปไม่หมดหรอกครับแต่ว่าทำอะไรได้ที่สุดเราไปก็อิ่มใจคนรับก็อิ่มใจทุกคนก็อิ่มใจนะครับไปให้กำลังใจกันท่ามกลางวิกฤตและในเทศกาลงานบุญที่จะเกิดขึ้นพื้นที่นะครับก็ไปให้กำลังใจการให้กำลังใจก็เป็นการสงเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มีความสุขที่ไปเยี่ยมเยียนกับพี่น้องหลายจุดนะครับประมาณ5จุดเพื่อที่จะไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่ เขาจะต้องการกำลังใจพิเศษนะครับ เราจึงมีความรู้สึกว่ากำลังใจในสถานการณ์แบบนี้ เราจะทำให้ได้ซึ่งกันและกันและก็ฝ่ามันไปด้วยกันเพื่อให้พ้นวิกฤตในยามยากนะครับแล้วเราจะ ได้ฉลองกันในอีกปี2ปีข้างหน้าเมื่อวิกฤตโควิดหมดนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับ